เจ้าจะแสวงหาเราและเจ้าก็จะพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วย สิ้นสุดใจของเจ้าเราเคยไหมสิ้นสุดใจ พระเจ้าหมดเวลาแล้วนะ พระเจ้าจะดูหนังแล้วจะดูหนังแล้วจะดูหนังแล้วพระเจ้าเร็วๆหน่อยจะพูดอะไรก็พูดเร็วๆหน่อยเพราะว่า กาลเกตมาแล้ว ใช่ไหมเราทำอย่างนี้กับพระเจ้าแล้วเราก็บอกว่าพระเจ้าไม่เห็นมองไม่เห็นตอบลูกเลยแล้วมีอย่างอื่นที่สำคัญกว่าพระเจ้า นะที่พูดอย่างนี้เป็นเพราะดิฉันก็มีเรื่องอื่นที่มักจะให้สำคัญกว่าพระเจ้าและดิฉันก็เข้าใจ จะอ่านพระคัมภีร์นี่ พอมา อ้าวนี่ขนาดปิดเสียงนะไม่มีตึงๆนะ เอ้ย เดี๋ยวดูหน่อยสิไลน์ เดี๋ยวดูว่าอาจารย์สตีฟบอกไหมว่าป้าเขียดมาเมื่อไหร่ ทีนี้พอดูแล้วสตีฟไม่มีแต่มีคนอื่น ก็ไปที่คนอื่นและไปคนอื่นเขาไปยาวอ้าว ไปแล้วแล้วกว่าจะนึกขึ้นได้หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว และถึงเวลาต้องไปดูหนังที่ชอบแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะงั้นนี่ก็คือสิ่งที่ทำไมเราถึงต้องบอกว่าอ่านในเล่มนะคะมันจะได้ไม่ควรเราแล้วก็เอาเอาเนี่ย เข้าไปแอบไว้ล็อกส้วมเอาไว้เนี่ยเอาไว้ในส้วมนะคะ นะแล้วก็ปิดเสียง ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้กับเรา หลายคนเนี่ย เข้ามาในโบสถ์ ดีใจมากเลยเพราะที่นี่มี Wi-Fi ฟรี แต่เสียใจตอนนี้เราไม่ให้มี Wi-Fi เพราะอะไร เพราะเป็นเวลาโบสถ์ <laughs> เป็นเวลาที่เราจะต้องสนิทกับพระเจ้าใช่ไหมใช่นะคะเพราะเราเองเนี่ยต้องต้อง ต้อง ต้องเข้าใจนะคะพระเจ้ารักเรานะและพระเจ้าอยากจะให้เราแสวงหาพระองค์สุดใจเพื่ออะไรแล้วเจ้าจะหาเราเจอพระยาเวห์พูดว่าอย่างนั้น พระยาเวห์พูดอะไรอีกเราจะคืนสิ่งที่เจ้าถูกยึดไป ไอ้ที่หวังดีที่ไม่อยากให้เปิดไลน์ไม่อะไรอยากให้อ่านพระคัมภีร์เพื่อจะได้เอาของที่เจ้าถูกขโมยไปคืนให้กับเจ้าไง และเราจะเก็บรวบรวมเจ้ากลับมาจากทุกชนชาติก็คืออะไรคนไทยก็จะได้รับความรอดด้วยใช่ไหม ลูกหลานของเราที่หนีไปติดยาก็จะได้กลับบ้านใช่ไหม ลูกหลานของเราที่เรียนไม่เก่งที่มีปัญหาก็จะได้กลับใช่ไหมมันอยู่ที่เรานี่แหละถ้าเราเข้าที่ในร่องเนี่ยเราจะดึงทุกคนให้ลงไปในร่องได้ เอเมนไหมนะคะพระเจ้าปรารถนาเหลือเกินที่จะให้ทุกสิ่งกับเราแต่พระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยพบกับพระเจ้าจริงๆเพื่อเวลาที่พระเจ้าบอกไม่เพี้ยนแต่มีบางคน ชอบฟังเสียงมากทำยังไงอาจารย์ถึงจะได้ฟังเสียงพระเจ้าได้ พระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยเสียงพระเจ้า ดิฉันไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าที่พูดแบบเหมือนกับโอ๊กพูดด้วยอะไรเงี้ยไม่เคยนะคะแต่รู้ได้ยังไงเพราะมันเกิดความมั่นใจลึกๆว่ามาจากพระเจ้า นะคะ และบางคนนะพระเจ้าพูดด้วยบอกว่ามั่นใจว่าพระเจ้าพูดด้วยแต่ไม่ทำตามแล้วมันจะได้ยังไงเนี่ยเอ็กที่จะคืนของเนี่ย พระเจ้าทำก่อนสิแล้วลูกจะได้ทำตาม โธ่เอ้ยขนาดอยากได้ขนาดนี้ยังไม่ทำเลย และตอนที่ได้ไปแล้วมีไหมไม่มีดิฉันบอกแล้วหลายคนที่มาที่โบสถ์เนี่ยหายโรคก็หายตัว <laughs> เราจัดงานขึ้นมานะคะคนที่หายโรคเร็วเนี่ยหายตัวเร็วที่สุด ไม่เคยนึกถึงบุญคุณพระเจ้า แต่ว่าคนที่ค่อยๆหายเขาจะติดสนิทกับพระเจ้าเพราะว่าเฮ้ยพระเจ้าช่วยเหมือนไปหาหมอใช่ไหมหมอคนนี้ดีพอไปหาหมอก็ติดใจไปหาอยู่เรื่อยใช่ไหมขยันไปหาหมอเพราะว่ามันดีขึ้นทุกวัน อย่างนี้ได้รักษาอีกหลายโรคเลย แต่ว่าคนทั่วไปเขาเป็นอย่างนี้สัญญาอะไรก็ไม่เคยเป็นสัญญาหรอกคำพูดของมนุษย์เนี่ยไม่เคยหรอกถ้าเรารักษาคำพูดคำมั่นสัญญาเราก็ไม่หย่ากันเป็นเล่นหรอกสมัยเนี้ย ใช่ไหม สัญญาต่อหน้าพระเจ้าแท้ๆ <laughs> ยังจะเลิกเลยนะ <laughs> เราเราเราต้องรู้เพราะงั้นเรื่องนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าพระเจ้าปรารถนาเหลือเกินที่จะให้ทุกอย่างกับเรา แต่เราต้องแสวงหาพระเจ้าให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งและทุกอย่างที่มันเป็นเลขศูนย์มาต่อมามันก็ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น